เพียง 6 เดือนที่แล้ว เติมน้ำมันรถเต็มถังให้กับรถตู้ผม ตกราวๆ 1,600 บาท วันนี้นะครับรัฐบาลมาเติมน้ำมันนะครับโดยที่ยังมีเหลืออยู่ขีดหนึ่งนะในรถตู้ผมนะ เท่าไหร่ครับให้ทุกคนเดาดูภายในเพียง6 เดือนน้ำมันขึ้นแค่ไหนกลายเป็น เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย 1,900 บาท ขึ้นไป300 บาท เพื่อจะเต็มถัง ภายในเพียง6 เดือน ผมรับครับว่าผมเป็นคน มีกิน คุณทอมบ่นอะไร นะน้ำมันขึ้นคุณทอมก็ยังอยู่ได้ ผมไม่ได้เป็นห่วงตัวผมเองนะครับผมเป็นห่วงคนที่เขา ไม่มีอ่ะ แล้วเขาจะทำอะไรอย่างได้อย่างกันยังไงอ่ะ ถ้าน้ำมันมัน เริ่มเหาะขนาดเนี้ย แล้วก็รัฐบาลยังลั่นหลาอยู่ลั่นหลาอยู่ วันนี้เพิ่งเห็นครับ ขึ้นจริง ขึ้นมานานแล้วผมรู้แต่อยากให้รัฐบาลเห็นนะครับขึ้นจริง และขนาดคนอย่างผมยังโดนกระทบเลยเนี่ย แล้วประชาชนพี่น้องชาวไทย เรา ที่จะโดนกระทบมากขนาดนี้มันจะขนาดไหนรัฐบาลครับถ้าไม่รีบแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ เพราะว่านับวันได้เลยครับ ที่คุณจะลง ในเวลาที่ทุกอย่างขึ้นหมด ขอบคุณครับ